สวัสดี FC เบิกทรัพย์นาคีทุกท่านนะคะมื้อนี้แอดมินกะอยู่ตลาดเมืองทองนะคะเนาะ มาขายของนะคะ เพราะว่าแอดมินกะขายบักอือเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เอาให้เบิ่งบรรยากาศตลาดเมืองทองเนาะค่ะ บ่ค่อยมีคนซื้อของดอกค่ะ FC คนเงียบเงียบเนาะ เศรษฐกิจแย่ ค่าที่ก็แพงเนาะค่ะ เอาแอดมินกะมื้อนี้เลขออกเนาะ วันที่ 16 มิถุนายน 2564 เลขออกแล้ว แอดมินก็เลยมานั่งขายบักอือ ถ้าซ้ำซ่าเลขออกเนาะค่ะ ผู้ใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เบิกทรัพย์นาคี เพื่อจะบ่พลาดคลิปดีๆ ข่าวสารเด็ดๆ จากทางช่องนะคะเนาะ แอดมินนั่งขายของอยู่ดีๆ นะคะ ก็มีลูกศิษย์ลูกหาทางวัดสว่างธรรมบันดาลเนาะ เพิ่นส่งข้อมูลมาให้แอดแบบด่วนๆ เพราะว่าเพิ่นเพิ่งส่งเมื่อกี้นะคะ ตอนนี้ก็จะได้จักโมง บ่แม่น 3-4 โมงแล้วบ่ค่ะ เพิ่นว่าปู่เพิ่นเมตตาเจิมเป็นอักขระยันต์นำโชคว่าซั่นค่ะ อักขระยันต์ของเพิ่นนี่ส่วนมากจะลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นนี่สิมักเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เบิ่งแล้วเพิ่นสิเอาไปตีเป็นเลขนะคะ ปู่เพิ่นบ่ได้ให้เลข แต่ว่าลูกศิษย์เพิ่นสิตีเป็นเลขแล้ว บัดนี้เพิ่นก็สามารถเอาไปซื้อลอตเตอรี่ถูกเนาะค่ะ เพิ่นเพิ่งส่งมาให้แอดมิน แอดมินก็จะส่งให้ FC เบิ่งแบบด่วนๆ เนาะค่ะ กะเลขอักขระยันต์เพิ่นนี่กะจะเป็นความมีสิริมงคล เป็นขวัญกำลังใจเนาะ อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ กะใช้วิจารณญาณนะคะ ในการรับชมรับฟังเนาะค่ะ เพราะว่าทุกตัวเลขนี่สิมีโอกาสเข้าแล้วก็โอกาสหลุด ทางช่องก็จะเป็นแนวทาง เป็นสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับตัวเลขเท่านั้นเนาะค่ะเนาะ บาดนี้แอดสิเว้าอันเกริ่นให้ฟังคร่าวๆ ก่อนที่จะไปเบิ่งอักขระยันต์ปู่สว่างธรรมบันดาลเนาะค่ะ เลขที่ดังแฮงๆ ตอนนี้เนาะค่ะเนาะ ที่เอาตามยอดไลค์ของเบิกทรัพย์เนาะค่ะ จะเป็นเลขของยายหนู ยายหนูนี่เพิ่นสิให้แค่ 75 กับ 85 เนาะค่ะ เลขที่ว่าดังแฮงๆ แล้วก็กระแสฮอตๆ ก็บ่รู้ว่า FC จะไปหาซื้อได้บ่ แล้วก็เลขกระแสดีๆ ที่สุดก็มีปู่นาคนะคะ เพิ่นปล่อยออกมาแล้วเมื่อวานนี้ตอนเช้าเนาะ เพิ่นปล่อยเลขสามตัวนะคะ คันแม่นออกตัวนี้ FC คือสิได้หลายเนาะ ผู้ใดที่เป็น FC ของปู่นาคนี่ก็เพิ่นให้มา 425 นะคะ เลขสามตัวที่เพิ่นอักไว้ อักแล้วอักอีก งวดที่แล้วเพิ่นก็อักไว้ 45 เลขออกเพิ่นจังปล่อยเนาะค่ะเนาะ ออกอีหลี 45 งวดนี้เพิ่นอักไว้ 425 นะคะ คันสามารถซื้อได้ซื้อทันก็จัดไปเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เป็นสื่อกลางเป็นแนวทางซื่อๆ เนาะค่ะ เอฟซีบ่ได้ว่าให้สนับสนุนในการเล่นการพนันเนาะ บ่ได้ให้งมงายการพนันเนาะค่ะ ก็แอดมินสิขึ้นไว้ คือว่าสำหรับคนมักตัวเลขไว้ซื้อลอตเตอรี่เนาะค่ะ แล้วก็เลขของที่ว่ามาอีกนี่ก็สิเป็นของยายปั่นเนาะค่ะ ยายปั่นว่าวิ่ง 0 บน ล่างบ่มา ล่างมันดับว่าซั่น เจ้านี่เพิ่นสิถืกเลขจนเพิ่นเฮ็ดเฮือนแล้ว ตั้งแต่เพิ่นทุกข์เพิ่นยากเนาะ เพิ่นถืกเลขสามตัวดีดี เลขเพิ่นนี่สามตัวสิมี 750 หรือ 750 แล้วก็เจ็ดอีหยัง 780 บ่ ถ้าแอดมินจำบ่ผิด แล้วก็เพิ่นสิมี 70 มี 50 มีเลขธูปเพิ่นสิเป็น 397 ก็มีหลายตัวอยู่เนาะค่ะเนาะ ที่ว่าฮอตๆ อยู่ตอนนี้ก็ลองเข้าไปเบิ่งในคลิปเนาะค่ะ เพราะว่าแอดมินก็สรุปบ่ทัน มันหลายสำนัก แม่ปั่นที่ว่าฮอตก็คือแม่ปั่น ปู่นาค แล้วก็ยายหนูนะคะ ที่ฮอตๆ แฮงๆ แล้วก็พระธุดงค์นะคะ พระธุดงค์นี่ก็กระแสดีนะคะ เพราะว่าเลขเพิ่นก็เข้ามาสองงวดแล้ว งวดที่แล้วเพิ่นให้มาสามตัว มันไปเข้าตรงปลายหางมันเนาะ แต่ตัวเดียวเน้นๆ จะเป็นเลขปู่นาค กับอีกปู่สว่างธรรมบันดาลนี่ก็กระแสดีคือกัน เพราะว่าลูกเพิ่นจะเจิมอักขระยันต์ เจิมยันต์เขียนยันต์เนาะค่ะ กะคนลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นสิตีบ่คือกันเนาะ กะผู้หนึ่งตีได้ตัวหนึ่ง แอดมินก็เลยบ่กล้าตีเลขเพิ่น ก็จะให้เอฟซีตีกันเอาเองเนาะค่ะ เลขพระสว่างธรรมบันดาล เพิ่นส่งอักขระยันต์มาให้ ให้เอฟซีแปลกันเอาเนาะว่าอักขระยันต์เพิ่นนี่สิเป็นตัวใด เพราะว่าเพิ่นบ่ได้บอกเลขเฮาโดยตรงเด้ เพิ่นให้เป็นอักขระยันต์มา ลูกศิษย์เพิ่นส่งมาให้แอดมินตลอดเวลาหวยจะออกนะคะ เพิ่นสิมามื้อหวยออก แต่เก่าก็แม่นอยู่เด้อค่ะ ถ้ามามื้อหวยออก เอา มื้อนี้แอดก็สิบ่เว้าหลายเนาะ มันสิหลาย ก็ขออวยพรให้เอฟซีทุกท่าน จงโชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 เนาะค่ะ ผู้ใดถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 ก็อย่าลืมแอดมินเด้อค่ะ คิดฮอดกันเด้อค่ะ ขอบคุณเอฟซีทุกท่านที่ติดตามผลงานมาตลอด กดไลค์กดแชร์ให้ตลอดนะคะ คนที่เบิ่งคลิปให้ตลอด เป็นกำลังใจมาให้ตลอด แอดมินก็จะขึ้นอักขระยันต์ของวัดป่าสว่างธรรมบันดาลไว้เนาะค่ะเนาะ มาตะรับชมกันเลยค่ะ มื้อนี้ผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งคลิปแอดมินขอขอบคุณเอฟซีทุกท่านนะคะ โชคดีโชคโชคหมานหมานเนาะ มื้อนี้มื้อหมานมื้อรวย มื้อสิได้รางวัลที่ 1 เนาะค่ะ